มาแล้วเพื่อน เจ้างูไมครับ ในโลกไมครับครับผม <laughs> ล้อมแล้วเพื่อน เจ้างูไดโนเสาร์โดนจนได้ เราจะยิงปุ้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 ง โอ้โห เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Snake Rival เจ้างูยักษ์ในตำนานจอมเขมือบตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมมาสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้ต่อสู้กันอย่างสุดมันกันเลยใช่ไหมทุกคน ซึ่งในวันนี้พี่ก็ได้บังเอิญเปิดกล่องนะครับผมได้เจ้างูตัวใหม่มานะทุกคน เดี๋ยวเราพามาดูเจ้างูตัวใหม่กันเลยดีกว่า นี่เจ้างูตัวใหม่ของเรา เจ้างูไมคราฟครับผมโอ้โห เจ้างูตัวเหลี่ยมที่ หน้าตานี่เหลี่ยมสุดๆไปเลยนะเนี่ยการตกแต่งอุ้ยดูสิมีดาบไมคราฟมีนกเกาะโอ้ยอะไรต่างๆแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะ warm ด้วยเจ้าตัวนี้กันก่อนละกันนะเจ้างูสีแบบว่าสีส้มจะพามาดูโหมดใหม่ นี่โหมดโกลัสการเก็บทองให้ได้มากที่สุดฆ่างูตัวอื่นแล้วก็เอาชีวิตรอดใน3นาที 3 2 1 ให้กำเนิดเจ้างูตัวแดงคราวนี้เราฝึกฝีมือมานิดหนึ่งน่าจะมีแบบว่าความเก่งกาจมากขึ้นขอเก็บไอ้นี่ก่อน เฮ้ยความสามารถพิเศษเอาละดูดนะผม ดูดแอปเปิลให้มาเป็นของเรา ปึ๊บปรึ๊บปึ๊บปรึ๊บนี่ดูด้านหน้าให้ดีด้วยนะแม่เราอาจจะต้องต่อสู้กับงูตัวอื่นเฮ้ย เอาละตอนนี้ อย่าเก็บพลังฟรึบ ยิงลูกไฟปุ้งปุ้งโอ้โหย ตัวจะขาดนะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้งูตัวกลม แม่มันจะแบบว่าเลื้อยมาดักหน้าเราเมื่อกี้ ดูสิเฮ้ยขอเถอะนะ เรียบร้อยตัวแตก วิมันดูดไอ้นี่ไปดูดทองอุ้ย แม่ไอ้ตัวนี้มาชนเราเฉย โอ้เรียบร้อยเราได้ทองตอนนี้เป็นอันดับ9ครับผม มา เดี๋ยวเราก็เฮ้ยดักหน้าตัวนี้เรียบร้อย โอ้โหอิ่มอร่อยกลายเป็นอันดับ3ครับผม เฮ้ย โอ้ยโดนล้อมครับผม เฮ้ยไอตัวนี้มันจะมาแย่งเก็บ เฮ้ยอย่าสิเพื่อนอันนี้ของฉันอุ้ยตัวมันแตก ได้ทองมาอย่างเยอะ ด่านนี้ตายก็ไม่เป็นไรนะแม่ยังไงก็เก็บสกอร์เอาไว้อยู่มีทอง171เราจะต้องขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอุ้ยตัวมันแตก นี่เกือบชนก้อนหินด้วยเมื่อกี้นี่สังหารไปอีกว้าย โอ้ยตัวเล็กโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ยังอันดับ3อยู่ไม่เป็นไร นับกันที่ทอง ตอนนี้ขอเก็บพลังพิเศษวิโดนแย่งเก็บไปแล้วเพื่อน แม่ไอ้เจ้าผีน้อยตัวนี้ โอเควิ ตัวอะไรกระจายก็ไม่รู้ พลังพิเศษด้านบน ต้องกลายเป็นของฉัน อย่า แม่เหล็กดูด โอเคดูดครับผม นี่ดูดชิ้นส่วนของคนอื่น แล้วก็ลงด้านล่างอุ้ย ตรงนี้อิ่ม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 เฮ้ย มีเจ้างูหอย นี่แล้วก็เจ้างูที่แบบว่านักรบจีน เอาละตอนนี้พุ่งเข้าไป ได้ทองมานิดหนึ่งว้าวเลี้ยวกลับ อุ้ยตรงนี้อย่างเดือด ว้ายโอ้โห เฮ้ยทอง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  ขึ้นเป็นอันดับ2ได้ทองมาอีกโอ้ย เฮ้ยเวลากำลังจะหมด เราเป็นอันดับ3อยู่ตอนนี้ อุ้ยใครพ่นไฟวะเนี่ยใจเย็น เอาละสำหรับตอนนี้5 4 3 2 1ว้ายโอ้โหตายก่อนหมดเวลาพอดีครับผมอันดับ4เกือบจะเป็นท็อป3นี่รางวัลทั้งหมดของเราได้ trophy มาอย่างเยอะตอนนี้เรามาเปลี่ยนใช้เจ้างูไมน์คราฟกันหน่อยคราวนี้เราจะเล่นเป็นโหมดคลาสสิกหน่อยละกันนะมาแล้วเพื่อนเจ้างูไมน์คราฟ ในโลกไมน์คราฟครับผม <laughs> นี่พลังแม่เหล็กดูดเดี๋ยวเราจะต้องรีบเติบโต ว้าว เป็นงูตัวเหลี่ยมที่สวยงาม ไอ้นี่มันแบบว่าอย่างกับปลาไหล เฮ้ยเจ้างูแดงอย่ามายุ่งเฮ้ยอยู่ชิดกันเกิน ฉันไม่อยากจะยุ่งกับนายโอ้ยมีตัวมาชนหาง ขอหน่อยละกันนะเพื่อนปั๊บปราบเก็บแต้ม ตอนนี้เราจะต้องยิ่งใหญ่อลังการให้ได้ อุ้ยแต่ละตัวนี่สกอร์แบบว่าโคตรจะเยอะของเรานี่ไม่กี่ร้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งก็ถึงแม่เหล็กดูดโอ้โห แอปเปิลกระจาย นี่ดูสิมีพลังอีกเฮ้ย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 ของเราโอ้เรียบร้อย บังอาจจะมายุ่งกับพลังอย่าหุ้ยแปลงเป็นผี นี่ครับผม ชิวๆไม่เกรงกลัว นี่มันงูซูชิอะไรวะเนี่ย หน้าตาตลกเหลือเกินเจ้างูตัวนี้นี่อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ยอุ้ยมีหลายขาซะด้วยนะเนี่ยน่ากลัวสุดๆหลากหลายสีสัน โอเคสังหารเจ้างูแดงดีไหมอุ้ยคนไทย สวัสดี ไม่อยากจะยุ่งเฮ้ยด้านบนโอ้โห มีตัวแตกตัวใหญ่ ว้า มันต้องเป็นของเรา เฮ้ยโอ้โหยมาแทรกอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยเกิดใหม่อีกรอบแล้วจ้า เดี๋ยวคราวนี้เราจะเก็บลูกไฟให้ได้จะใช้ถล่มยิงเจ้างูตัวอื่นตอนนี้ตัวของเราก็เริ่มยาวขึ้น เจ้างูของเราโอ้ยมีตัวมาชน ขอฉันกินหน่อยละกันโอ้ยโอ้ยมีคนมายิงหัวเรา งับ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  ฟื้นคืนชีพนิดหนึ่งเจ้างูแดงอย่าหูโอ้โหอยากจะแก้แค้น เฮ้ยบังอาจมาพ่นไฟใส่ ตายเมื่อไหร่นะอุ้ยโอ้โห โอ้เรียบร้อยตัวมันหายไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน โอ้เจ้างู งูหมาเอ้ยซูชิเกือบจะล่อนเข้าหน้าครับผม โอเคขอฟื้นแบบว่าลำตัวนิดหนึ่งนะทุกคนเอ้ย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 โอ้โห งูไดโนเสาร์เฮ้ยเลี้ยวกลับเอ้ยโอ้โห เจ้างูปลาโลมามันรอโอกาสอยู่เฮ้ยงูไดโนเสาร์อย่ามายุ่ง สงสัยอยากจะโดนล้อมมาล้อมมันนิดหนึ่งอย่าล้อมแล้วเพื่อน เจ้างูไดโนเสาร์โดนจนได้เราจะยิงปุ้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 ง โอ้โห ตายกันเกลี้ยง 3,000 แล้วเพื่อนตอนนี้เจ้างูไมคราฟตัวโต เขมือบ อยากกินกุ้งวิคนไทยปล่อยไปก่อนละกันนะ เอาละสำหรับตอนนี้เราก็เป็นอันดับ9อุ้ยเก็บพลังพิเศษอุ้ยเก็บไม่ได้เก็บไม่ทัน เอานี้ดีกว่าฟึบฟึบ แม่เหล็กดูดเหมือนเดิมเอาละกิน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 โอ้ยใหญ่สุดๆใหญ่โคตรๆเจ้างูไซคอปอย่าโอ้ยโอ้โหโดน ไม่น่าเลยเพื่อนเดี๋ยวตอนนี้เราไปเล่นBattle Royale รอบสุดท้ายมาละเพื่อนเจ้างูไมคราฟตัวจิ๋ว น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ยเอ้าใครยิงเรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้นานแค่ไหนเริ่มมารีบกินเพื่อให้เติบโตไม่งั้นเราอาจจะแบบว่าโดนลูกไฟยิงตายครับผมเพราะว่าลูกไฟนี่แม่ลดขนาดตัวเราได้ค่อนข้างเร็วนี่ลูกไฟยิงปุ้งปุ้งปุ้ง ขอบใจ ลำตัวฉันใหญ่ขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ ยิงไปปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โหย ตัวแกเหลือนิดเดียวเอาเฮ้ยเก็บพลังคืน ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราก็ ขอเก็บก้อนพลังนี้ครับผม เฮ้ยเก็บยากเก็บเย็น เอาละยิงปุ้งปุ้งตายเสียใจด้วย นี่สุดยอดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเริ่มจะบีบ ต่อไปก็อุ้ย ขอกินหน่อยเพื่อนงับงับ เรายังอยู่ในวง ชิวๆสบายๆคราวนี้จะให้เราไปตรงไหนเอ่ยต้องระวังอย่าไปโดนลาวาก็พอนะเพื่อนเริ่มจะเหลือจำนวนน้อยแล้วก็วงนี่เริ่มจะแคบยังไงก็แทบจะโดนกัน อุ้ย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 พลังพิเศษเก็บดิ มาไกลๆปุ้งปุ้งปุ้งยิงเข้าไปก่อนโอ้โห โอ้ยตัวนี้ตายครับผมเอ้ยโอ้โห KO ตายกันเกลี้ยง อันดับ9ครับผมเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยโอเค รับของรางวัลตอนนี้นี่เราก็รอคอยเปิดกล่องเพื่อจะได้แบบว่าเจ้างูตัวอื่นมาอีกนะทุกคนไว้พี่เก็บตังค์ได้นี่ใครที่อยากจะดูงูตัวไหนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้างูตัวนี้หรือจะเป็นงูไดโนเสาร์งูจระเข้ก็ดีมีแต่สัตว์ที่น่าสนใจเจ้างูปลาครับผม เอาที่เป็นราคา 1,000 ละกันนะ งูฉลามก็น่าสน อยากดูตัวไหน คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะทุกคน มังกรก็เท่แต่ตั้ง 2,000 ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อยากจะดูตอนหน้ากันต่อก็ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตี รีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ